วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ศูนย์ปฏิบัติธรรมนครราชสีมา ร่วมกับลูกพระธรรมโคราช ได้จัดพิธีทอดผ้าป่าเทเสาเอกมหามงคล เพื่อสร้างอาคารปฏิบัติธรรมแก้วสารพัดนึก บูชาธรรม เจ็ดสิบเอ็ด ปีพระเทพยานมหามุนี ซึ่งพิธีภาคเช้า เริ่มขึ้นในเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีโดยพระมหาวีรวัฒน์ วีรวัฒโก ท่านประธานสงฆ์ในพิธี ได้นำสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน สวดมนต์ทำวัดเช้าและปฏิบัติธรรม จากนั้นประธานในพิธี คือกัลยาณมิตรอาริยาใจเที่ยง ได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย กัลยาณมิตรสมจิตนวลใย เป็นตัวแทนถวายเครื่องสักการะแด่ประธานสงฆ์จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะ โดยกัลยาณมิตรนาวาอากาศเอกหญิงสุวีสุคนธรักษ์
ข้าพเจ้าขอถึง สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า
และต่อด้วยพิธีกล่าวคำถวายผ้าอาบน้ำฝน โดยกัลยาณมิตรอัญชนามณีเนตรส่วนพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน มีตัวแทนนำกล่าวคือ กัลยาณมิตรดวงใจปราบจบก และกัลยาณมิตรโกสุมถนอมธรรม เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย พิธีในภาคบ่ายเริ่มด้วยริ้วขบวนอัญเชิญพระไตรบรมเศรษฐี ได้เคลื่อนเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี จากนั้นประธานสงฆ์ก็ได้นำทุกท่านปฏิบัติธรรมกลั่นใจใส ก่อนที่จะเข้าสู่พิธีกล่าวคำถวายผ้าป่า โดยตัวแทนนำกล่าวคือกัลยาณมิตรอาริยาใจเที่ยง
สะปะริวารานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ
ต่อด้วยพิธีกล่าวคำถวายเสนาสนะ โดยมีกัลยาณมิตรอรุณี ฉลองจิตชัย และกัลยาณมิตรสมจิตนวลใย เป็นผู้แทนนำกล่าว
เสนาสนะ พร้อมด้วยบริวารนี้
จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายประทีปโคมไฟ เนื่องในเทศกาลเข้าพรรษา โดยมีตัวแทนนำกล่าวคือ กัลยาณมิตรธิดารัตน์หวังชินกลาง และกัลยาณมิตรพันตรีทวีทวีสุข ถัดมาเป็นพิธีกล่าวคำถวายปัจจัยไทยธรรม โดยกัลยาณมิตรมานะธรรมนุสมบัติ และกัลยาณมิตรสรรเสริญเอกประทีป
แด่พระภิกษุสงฆ์ แด่พระภิกษุสงฆ์ ต่อพระภิกษุสงฆ์
และต่อเนื่องด้วยพิธีกล่าวคำอธิษฐานจิต โดยมีกัลยาณมิตรชนาการจตุรโชติเป็นตัวแทนนำกล่าว
ให้มาประพฤติปฏิบัติธรรม
หลังจากนั้นคณะเจ้าภาพและสาธุชนก็ได้ถวายปัจจัยไทยธรรม และรับฟังโอวาทจากท่านประธานสงฆ์
พระพุทธศาสนาเนี่ยตอนมีภัยจริงๆจะได้ผู้หญิงช่วยเขาว่างั้นนะ
ซึ่งภายหลังจากเสร็จสิ้นพิธีภายในศาลาปฏิบัติธรรมแล้ว ทุกท่านก็ได้ร่วมสืบสานวัฒนธรรมคุณยาย โดยการช่วยกันเก็บงาน ร่วมเป็นเจ้าของบ้านเจ้าของวัด ก่อนเคลื่อนย้ายไปประกอบพิธีเทเสาเอกมหามงคล ซึ่งงานนี้นอกจากทุกท่านจะได้ร่วมโปรยรัตนชาติในถังโม้ปูนแล้ว ยังได้ร่วมกันลำเลียงถังปูน ส่งต่อไปยังแท่นพิธีเทเสาเอก
ปลื้มล้นหนักหนา จะทุ่มสุดใจสรรสร้างเราพร้อมสร้างบุญเร็วพลัน นึกถึงบุญตั้งตาคอย
และถ่ายรูปประวัติศาสตร์ร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง
แก้วสา รพัดนึก
ด้วยความปลื้มปิติในบุญกันทุกคน
ศาลารวมใจทุกผู้ โคราชร่วมกตัญญู แด่ยอดครูหลวงปู่ของเรา แจ้งข่าว
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันกัลยาณมิตรเสน่ห์แก้วทพานค่ะ เรามาตั้งแต่ศูนย์เปิดเลยแล้วก็จะรับทำน้ำทุกเดือนเลยค่ะน้ำปานะของเราก็หลากหลายหลายอย่าง ทำตลอดถ้าโครงการหลวงพี่เรียกเรียกมามีงานเมื่อไหร่แล้วก็มาตลอดเลยค่ะ รับบุญปานะตลอดงานค่ะ ปลื้มค่ะมีความดีใจที่เรามีศูนย์ใกล้ๆเราจะได้มาใกล้ๆเราได้มา สะสมบุญใกล้ๆมาตลอดตั้งแต่ศูนย์เปิดเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนพพรอินอยู่ค่ะ เป็นเจ้าภาพส้มตำนะคะ มีตำผลไม้ ตำปลาร้าอร่อยอร่อยค่ะ อร่อยมากเลย ถ้าใครอยากชิมตำผลไม้ตำปลาร้าเชิญมาที่ศูนย์นครราชสีมานะคะ ครั้งที่ได้มาทำโรงทานที่นี่ปลื้มมากค่ะ ปลื้มมาก พอทำแล้วคนทานอร่อยยิ่งปลื้มมากเลยค่ะ ปลื้มทุกครั้งที่มาทำโรงทานที่นี่นะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันสริญญาตูพันดุงนะคะ มาออกโรงทานวุ้นมะพร้าวอ่อน แล้วก็วุ้นใบเตย แล้วก็แกงขี้เหล็กไก่ ก็มีความปลื้มใจก็มาลงทานที่นี่ทุกทุกเดือนนะคะ ที่มีที่มีบุญที่นี่มาทุกครั้งไม่เคยขาดค่ะปลื้มปิติมากค่ะ แล้วอิ่มบุญจนไม่อยากจะกินอะไรเลยค่ะ ทุกคนถ้าไม่เคยมาลองมานะคะ จะรู้สึกเหมือนกันเลยค่ะ อิ่มบุญทั้งวันเลยค่ะ วันนี้ค่ะ แบ่งบุญเท่าๆกันทุกคนนะคะ แล้วขอเรียนเชิญทุกๆคนนะคะ ที่มีโอกาสได้มาลองออกโรงทานและจะรู้ค่ะว่าปลื้มปิติแบบไหน ต้องมาลองเองค่ะ ถ้าไม่ลองไม่รู้
ชักชวนให้รู้กันทั่ว โคราชสามัคคีปลื้มชัว พร้อมใจสร้างบุญญา สืบสานศาสนา น้อมนำธรรมะสูงค่า ทุ่มเททั้งดวงปัญญา สร้างบุญนี้โชคดีร่ำรวย